100 โลอ่ะสามร่องจากนั่นมา
สามร่อง
แล้ววันนี้สองร่องนะเนี่ยสองร่องนะเนี่ยเพิ่งเอา
นี่แหละเพิ่งเอาขึ้นมาร่องหนึ่งร่องหนึ่งไงที่เอาขึ้นมา
ร่องเดียวนะเนี่ยร่องเดียวร่องนี้ พวกนั้นยังไม่เก็บ
ไอ้ที่กองอยู่นี่ร่องเดียว
ทำ เออ
ผมรู้ว่าเก็บไปทั้งสวนแล้วนะเนี่ย
เอ้ยเหลืออีกยังไม่เอาขึ้นนั้นเก็บแล้ว
ยังไม่เอาขึ้น
แต่ยังไม่เอาขึ้นใส่สอบขึ้นมาน่ะไปดูกองนั่นมาลื่นทนทึกเลย
วันละตันวันละตัน
วันละตัน5 ร่องเคยได้เยอะขนาดนี้ไหม
ปลูกมามันก็ไม่มีผมก็ยังว่าอยู่ที่ผมทำมาน่ะ ผมจะพูดทำไมถ้ามันไม่เป็นของจริงเนาะผมมัน คนจริงพูดจริงอยู่แล้วทำจริงอยู่แล้วนี่เพิ่งเก็บได้2 วัน
เก็บได้2 วัน อุ้ย
ดูนี่
ทำไมลูกเยอะจัง
<laughs>
อุ้ยมันจะหล่นค้างแล้วนี่
เอาดูเอาดูเอาดูเอา2 วันนะนี่ถ้า2 วันนะเป็นยังไง
โอ้ อยู่อย่างนี้เลย
อย่างนี้เลยอันนี้เป็นไงหันมาดูสิ
มันติดทุกช่วงเลยนี่
ขึ้นไปยนยอดเลยล่ะมีทุกช่วงทุกข้อต่อร่อง200 โลได้อยู่
200 โล 5ร่อง
มันได้ทุกวันน่ะต่อร่องนะเก็บทุกวันก็ได้ทุกวัน
อย่างน้อยมันก็หลักพันกิโลอยู่แล้ว
1,000 กิโลมันได้ตายตัวอยู่แล้ว
เยอะมาก
เอาดูเอาแผนผมเขาว่าจะไม่ฉีดแล้วไม่ทำต่อแล้ว
ทำไมอ่ะ
มันไม่ไหวมันเหนื่อย
มันดกเกิน
มันดกเกินก็ดูลูกเล็กด้วยครับไม่ใช่ว่าจะเป็นแต่ลูกใหญ่ลูกเล็กนี่เพิ่งออกมานี่ที่เจาะออกมานี่ทั้งนั้นเลยล่ะ
ลูกเล็กที่จะออกมาอีกนะ ประทับใจไหมพี่
ประทับใจประทับใจตอบโจทย์มากเลยล่ะครับ
ครับ
ผมขอบคุณล่วงหน้าไปเลยยังบริษัทเลยนะครับ
ครับครับ
<laughs> ตัวนี้เราถือว่าผ่านมากดู ลูกเล็กลูกน้อยมีหมดลูกใหญ่มีหมด
ใช้ตัวนี้นี่ยอมเลยใช่ไหม
ถ้ายอมแฟนผมยอมว่ามันไม่ไหวมันเกินไป
มันยอมนี่คือยอมความดก
ยอมความโดกมันเหนื่อย
เหนื่อยสำหรับเก็บ
สำหรับคนเจ็บคนทำนะ
อันนี้พอเอาแมกมากับลาวามาฉีดแล้วใส่เท่าไหร่
น้อยน้อยลงลดปริมาณ
ปุ๋ยก็น้อยลง
มันงามไงมันงามเราก็ต้องลดลงอันนี้เราใส่เอาลูกปุ๋ยลูกมัน
ปุ๋ยไป
อ๋อ
งามต้นแล้วเราก็ลดเคมี
3 สอบ ที่ปลูกมาเนี่ยหมดปุ๋ยไป3 สอบ3 กระ
ครับ
ใช้มาทุกตัวไม่เหมือนตัวนี้หรอกตัวไหนดีเราก็เคยมาซื้อมา 2,000 3,000 เนาะเราก็เคยซื้อมาแล้วไม่เกี่ยงแต่อันเนี้ยดี
ไม่เหมือนตัวนี้คือมันเป็นยังไงตัวอื่น
เอาก็มันดี น้ำหนักดีแตกต่างงามด้วยต้นงามไงลูกคดลูกงอนี่ไม่มีงามจริงงามจริงมัน
ตอนนี้มันให้ผลผลิต
นี่มัน
สมบูรณ์มันชอบอาหารตัวนี้เลยเนาะมันใหญ่เร็วเนาะขนาดเราตัดไว้เมื่อวานนี้ไปเก็บอีก
ว่านี่ตัด
ทำไมมันโตเร็วจังวะ700 โลอ่ะสามร่องจากนั่นมา
สามร่อง
แล้ววันนี้สองร่องนะเนี่ยสองร่องนะเนี่ยเพิ่งเอา
นี่แหละเพิ่งเอาขึ้นมาร่องหนึ่งร่องหนึ่งไงที่เอาขึ้นมา
ร่องเดียวนะเนี่ยร่องเดียวร่องนี้พวกนั้นยังไม่เก็บ
ไอ้ที่กองอยู่นี่ร่องเดียว
ทำ เออ
ผมรู้ว่าเก็บไปทั้งสวนแล้วนะนี่
เอ้ยเหลืออีกยังไม่เอาขึ้นนั้นเก็บแล้วแต่ยังไม่เอาขึ้นใส่สอบขึ้นมาน่ะไปดูกองนั่นมาลื่นทนทึกเลย
ยังไม่เอาขึ้น